สวัสดีครับ FC ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทยขาบ้านสกแมวนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะพา FC มาดูวิธีการปลูกน้ำเต้าแล้งของผมนะครับ ปลูกแบบว่า อะไรล่ะ ไม่มีน้ำนะครับ ไม่มีน้ำเพราะว่าผมต้องการที่จะทำให้น้ำเต้าเล็กให้เล็กลงไปอีก น้ำเต้าเซียนก็ให้ขนาดเล็กลงไปนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาไปดู ต้นที่ผมปลูกไว้แล้วประมาณ 30 วันนะครับ ว่าต้นจะสวยขนาดไหนหรืออย่างไร แล้วก็รอดูท้ายคลิปนะครับ ผลิตภัณฑ์ของฝากจากเราเผ่าไทยขาบ้านสุกแมวทำจากน้ำเต้าเซียน จะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันเลยครับนะครับ นี้เป็นน้ำเต้าประมาณ 30 วันนะครับ เพราะว่ามันไม่มีน้ำนะครับ ไม่มีน้ำที่จะมารด แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเห็นไหมครับ ตรงนี้ชุ่มๆเขาก็จะดึงน้ำมาเองนะครับ ผมจะไม่ลดน้ำนะครับ เพราะว่าผมจะทำเป็นน้ำเต้า เล็กนะครับ นี่ครับเป็นการทดลองปลูก เพื่อที่จะ ดูอัตราการงอกของเมล็ดแล้วส่งให้ FC นะครับ อัตรางานงอกของเมล็ดนะครับตอนแรกคือเอาเมล็ด น้ำเต้าเซียนใหญ่มาลงก็ เป็นอาทิตย์ก็ยังไม่ขึ้น นะครับ ก็เลยสลับ เป็นแถวที่2เป็นน้ำเต้าเซียนเล็ก ปรากฏว่าน้ำเต้าเซียนเล็กขึ้นน้ำเต้าเซียนใหญ่ก็ขึ้นนะครับ ก็เลยกลายเป็นถี่นะครับ เดี๋ยวผมจะ พาชม ครับ อันนี้เป็นน้ำเต้าเซียนใหญ่ สลับกับน้ำเต้าเซียนเล็ก เป็นการปลูกแบบลงดินเลยนะครับ เราไม่ได้เพาะใน กระถางเพาะหรือว่าเป็นการควบแน่น เห็นไหมครับ นี่เป็นน้ำเต้าเซียนใหญ่ สลับมาเป็นน้ำเต้าเซียนเล็ก นะครับ ปลูกสลับกันไปทั้งแถวนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นปีนี้ จะปลูกแบบไม่มีน้ำนะครับ จะปลูกแบบธรรมชาติล้วนๆดูครับดู พอเขาขึ้นได้เมื่อวาน ฝนตกก็ไม่มากนะครับ พอดี นะครับ ผมก็ปลูกไว้กลางร่องนะครับ ส่วนทางนี้เป็นมันแก้วม่วงหวานโอกินาวาสองข้างนะครับ ปลูกร่องกลาง เพื่อที่จะ เก็บ ลูก ไว้ทำเป็นของฝาก ชนเผ่าไทยข่านะครับ นี่ อันนี้คือเป็นการปลูกนะครับ สำหรับการปลูกน้ำเต้าเซียน ปลูกง่ายมากครับ เมล็ดน้ำเต้าเซียนเก็บได้นานหลายปี แม้แต่กระทั่ง ตัวที่อยู่ในดินอยู่แล้วนะครับเมื่อมีการไถพรวนดินใหม่ เมล็ดน้ำเต้าเนี่ย โดนพลิกขึ้นมาสู่อากาศ สามารถงอกได้ อย่างไรนะครับงอกได้แบบงอกเองนะฮะเมล็ดพันธุ์นี่ฝังอยู่ในดินได้นานเป็น ผมคิดว่าเป็น5 ปี 10 ปีนะครับที่ฝังอยู่ในดินไม่สัมผัสอากาศนะครับ ไม่เน่า ไม่เปื่อยนะครับ ถ้าเราสังเกตเห็นเมล็ดของเขาเปลือกจะเป็นขุยๆข้างนอก ตามด้วยเป็นเปลือกอีกชั้นหนึ่งที่เป็นเปลือกที่แข็งนะครับ แม้กระทั่งเปียกน้ำเท่าไหร่ก็ไม่สามารถที่จะ ซึมเข้าไปและทำอันตรายกับใบเลี้ยง ของ น้ำเต้าได้ ทำไมบ่าวนี้ถึงกล้าพูดผมเห็นมากับตานะครับผมเห็นมาแล้ว จากแหล่งที่เราเคยปลูก ผ่านไป4 ปี 5 ปีไม่เคยมีการปลูกแต่พอไถ ถูกเมล็ด แล้วนั้น ก็เกิดขึ้นมาใหม่ได้ นะครับ เป็น อันสรุปได้ว่า เมล็ดเนี่ยฝังอยู่ในดินได้นาน หลายปีนะครับบอกได้เลยว่าหลายปี นี่ผมปลูก ประมาณ30 กว่าวันแล้วนะครับ ทำไมต้นยังเล็กอยู่ก็เนื่องจากว่าเป็นน้ำเต้าที่ว่าไม่มีน้ำ เป็นน้ำเต้าที่ ปลูกในเดือน 11ไม่มีน้ำเลยฝนตั้งแต่ปลูกมาฝนยังไม่ลงลงเมื่อวานนี้นิดนึง นะครับดู การเลื้อยการงอกของ น้ำเต้านะครับผมก็ลงหลุมละ3 เม็ด 2 เม็ดเกิดนะครับเนี่ย อย่างนี้ก็3 เมล็ดนี่ครับแต่เห็นไหมครับเวลาน้ำไหลลงไปเนี่ย ตรงนี้จะชุ่มชุ่มอยู่ตลอดเวลาเห็นไหม เดี๋ยวเรา ไปดูลูกของน้ำเต้าว่าเวลาแก่แล้วจะเป็นยังไงนะครับนะ อันนี้เป็นน้ำเต้าที่ปลูกในกระถางนะครับผมทดลองปลูกที่หลังบ้าน นะครับหลังบ้าน นี่ฮะลูกของเขาเวลาแก่ก็จะอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวผมก็จะเก็บนะครับเดี๋ยว ก็ผมจะพาไป FC ไปดูผลิตภัณฑ์ แล้วก็เมล็ดพันธุ์นะครับที่ผม ได้เก็บเอาไว้แล้วก็ไว้จำหน่ายให้ FC นะครับผู้ที่มีใจรักที่จะปลูกนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้วยกัน ไปเลยครับ นี่คือน้ำเต้าที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับเวลาเราเก็บขึ้นมา ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับอันนี้คือยังไม่ได้เอา เมล็ดออกนะครับเราต้องตัดแล้วก็ไปแช่น้ำแล้วก็เอาเมล็ดออกถึงจะได้ แบบนี้ออกมานะครับเมื่อได้แบบนี้ออกมาแล้วเราก็ไปให้ ปราชญ์ชาวบ้านที่เป็นกลุ่มจักสานจักสานอีกทีหนึ่งนะครับถึงจะเป็นเครื่องของฝากนะครับถามว่า ของฝากพวกนี้เนี่ยสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้ไหมได้นะครับคือการใส่น้ำ ห้อยอย่างนี้นะฮะห้อย อย่างนี้ได้ นะครับนี่คือการใส่น้ำอันนี้ก็จะกันไว้ไม่ให้ ไปโดน ของแข็งนะครับเมื่อระวางลงก็ไปโดนของแข็งทำให้น้ำเต้าเมื่อโดนน้ำก็จะมีความอ่อนลงอีกนิดนึงก็จะทำให้ผลิตภัณฑ์ไม่เสียหายนะครับต่อมาก็เป็นเครื่องรางเขาเรียกน้ำเต้าดูดซับอันนี้เป็นการลงพระคาถานะครับหัวใจนกยูงนะครับเป็นคาถา เรียกทรัพย์แล้วก็กำกับโดยพระคาถาเรียกทรัพย์อีกทีหนึ่งจากวัดพระธาตุพนมนะครับที่ผมทำเอาไว้อันนี้ไม่มีนะครับอันนี้เป็นทำไว้ใช้เอง นะครับ ต่อมาก็จะเป็นเมล็ดนะครับเป็นเมล็ดพันธุ์ อันนี้เป็นเมล็ดพันธุ์น้ำเต้าเซียนยักษ์และก็น้ำเต้าเซียนเล็กนะครับน้ำเต้าเซียนยักษ์คือแบบนี้ครับน้ำเต้าเซียนยักษ์ นะครับอันตัวนี้คือน้ำเต้าเซียนเล็กนะครับนี่ข้างหน้า3ใบนะครับ ก็มีเมล็ดพันธุ์แบ่งให้ FC นะครับท่านไหนที่ต้องการจะแบ่งก็แบ่งให้นะครับส่วนน้ำเต้านี่ก็แบ่งเหมือนกันนะครับจะมีหมายเลขกำกับ ผมก็แบ่งให้ FC เอาไปเป็นของประดับบ้านเอาไปเป็นของฝากของที่ระลึกนะครับเอาไปไว้ขึ้นบ้านมงบ้านใหม่นะครับเอาไปเป็นของขลังของมงคลอันนี้ ได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ท่านไหนที่สนใจก็เบอร์โทรอยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็เบอร์โทรผมก็ให้ไว้ในต้นคลิปด้วยนะครับก็เป็นทั้งเบอร์โทรเป็นทั้ง ไลน์นะครับแอดมานะครับเนาะถ้าต้องการอยากจะได้เมล็ดพันธุ์ไปปลูกสำหรับ FC ที่ไปปลูก นะครับจะไม่ว่าจะเป็น FC ทางชลบุรีหรือทางเหนือทางภาคกลางหรือทางไหนที่ปลูกแล้วก็เข้ามาดูมาเห็นคลิปนี้ก็คอมเมนต์ด้วยนะครับว่า น้ำเต้าที่สั่งจากไทยขาบ่าวนิดไทยขาไปปลูกเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับโดยเฉพาะ ท่านโหราใหญ่นะครับที่อยู่ทางกรุงเทพนะครับแล้วก็ พี่ที่อยู่ทางเหนือแล้วก็เพื่อนๆที่อยู่ทางชลบุรีอะไรทั่วประเทศที่สั่งไปนะครับแม่นิดอะไรที่สั่งของผมไปปลูกนะครับก็ทักมาคุยกันนะครับว่าน้ำเต้าเราเป็นอย่างไรติดขัดอย่างไรตรงไหนนะครับสอบถามได้ทางแอดไลน์เข้ามานะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ